ในข้อ 17 นะครับเขาบอกว่าสร้างรูปสี่เหลี่ยมตามแนวเส้นประข้างล่างนะครับ นะโดยให้มีรูปหน้ายิ้มแต่ไม่มีรูปพระจันทร์จะสร้างได้ทั้งหมดกี่รูปนะครับ นะ โจทย์จริงๆเนี่ยมันมีมาแค่นี้นะครับ มีมาแค่นี้เลย งั้น เวลาทำจริงๆนะครับในข้อสอบเนี่ยเด็กๆต้องทำทุกอย่างลงไปในรูปนี้ เอาดินสอเขียนเอายางลบลบนะแล้วก็นับไปเรื่อยดินสอเขียนยางลบลบแล้วก็นับไปเรื่อยนับไปเรื่อย ต้องนับแล้วไม่หลงอ่ะนับแล้วไม่งงกับตัวเองอ่ะ ต้องนับให้เป็นระบบอ่ะ นะครับแต่เดี๋ยวตอนที่เราเรียนกันเนี่ย นะครับเพื่อไม่ให้เด็กๆงงเนี่ยครูทำตารางมาแล้วก็ค่อยๆ นั่งไล่นับไป นะแต่ขอให้รู้ว่าเวลาในข้อสอบจริงมันไม่มีพวกนี้มาให้หรอกนะครับ โอเคลองมาเริ่มดูกันนะครับ สมมุติถ้าเราพูดถึงตาราง2 คูณ 4จะเป็นยังไงถ้าพูดถึงตาราง2 คูณ 4ตารางแบบ2 คูณ 4นะครับหมายถึง ตัวหน้าเนี่ยจะหมายถึงจำนวนแถวครับ2แถวครับ แถวละ4ครับนี่อย่างนี้หมายถึง2 คูณ 4อันนี้เข้าใจแล้วนะ แต่ถ้า4 คูณ 2ก็จะต้องมี4แถว แถวละ2ต้องมี4แถวแถวละ2อย่างนี้จะเรียกตาราง4 คูณ 2เข้าใจตรงกันนะ ตัวแรกจะหมายถึงจำนวนแถว ต้องมีรูปหน้ายิ้มแต่ห้ามมีพระจันทร์ ตารางแบบ1 คูณ 1มันก็จะได้มาแค่ อันนี้แหละรูปเดียวเลย นะครับ หนึ่งรูป นะ ตารางแบบ1 คูณ 2ถ้า1 คูณ 2ก็หน้าตาของตารางก็จะเป็นอย่างนี้1 คูณ 2อ่ะเด็กๆว่าได้กี่รูป ให้มีรูปหน้ายิ้ม ให้มีรูปหน้ายิ้มแต่ไม่มีพระจันทร์
หนึ่ง
อันนี้ก็1อันแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ อันนี้ก็อีก1อันป่ะ
ใช่เป็นสอง
2ลูก นะแต่เวลาทำจริงๆอ่ะเด็กๆต้องทำทุกอย่าง ลงไปในนี้แล้วก็ยังลบลบแล้วก็นับเอาไปเรื่อยๆพอรูปมันมีมาแค่นี้ เข้าใจนะ อ่ะตารางแบบ1คูณ3 1คูณ3 1แถว แถวละ3ลูกอย่างนี้
ได้จาก
ก็คือ อันนี้1ใช่ไหมครับ กับอันนี้2เนี่ย อันนี้ก็จะได้มา2ลูก ต่อไปตาราง1คูณ4 1แถว แถวหนึ่งมี4ลูก แถวนึงมี4ช่อง เด็กๆว่าได้กี่ลูก
หนึ่งค่ะ
1ลูก นะ1คูณ1ก็แล้ว1คูณ2ก็แล้ว1คูณ3ก็แล้ว1คูณ4ก็แล้วแล้วมันจะมี1คูณ5ไหม1คูณ5มันจะมี
ไม่ค่ะ
ไม่ได้เพราะตารางมันหมดแค่นี้ใช่ป่ะ อ่ะเรา
ใช่ค่ะ
ก็ปรับเพิ่มจากตัวหน้าเป็น1เป็นตัวหน้าเป็น2บ้าง ก็เริ่มต้นจาก2คูณ1ครับ นะ2คูณ1ก็2แถว แถวละ1ช่อง ตาราง2คูณ1จะหน้าตาอย่างนี้ อ่ะไหนลองดูซิ2คูณ1จินตนาการดู
สองค่ะ
2เนี่ยนับให้เป็นระบบนะครับ นะไม่ใช่นับสเปะสปะมั่วไปมั่วมา อย่างนั้นเสียเวลาทำเปล่าๆนะครับ นะ ต่อไปก็2คูณ2 2แถวแถวละ2นี่2คูณ2จะหน้าตาอย่างนี้ นะครับ
ได้สองค่ะ
2คูณ2อันที่1 2คูณ2อันที่ 2
สี่ค่ะ
นะแล้วก็ขยับมา2คูณ2อันที่3แล้วก็ขยับลง2คูณ2อันที่4 อันนี้อาจจะขยับลงก่อนก็ได้นะครับ ขยับลงก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยขยับเลื่อนช่อง ไปทางขวามือ แล้วก็ค่อยขยับลง ต่อจาก2คูณ2ก็ต้องเป็น2คูณ3หน้าตาของ2คูณ3 2แถวแถวละ3ช่อง หรืออาจจะขยับลงก่อนก็ได้นะครับ แนวเดิมนี่แหละแต่ขยับลง เสร็จแล้วก็เลื่อนไปทางขวา หลังจากนั้นก็ ขยับลง ต่อไป2คูณ4ไล่ให้เป็นระบบ 2คูณ5ไม่มีนะครับต่อไปก็ไปเริ่มสตาร์ท3คูณ1นะครับ3คูณ1 3คูณ2 3คูณ3 3คูณ4ก็ว่าไป นะครับ3แถวแถวละ1 3คูณ1หน้าตาอย่างนี้นะ3คูณ1ขยับลง3คูณ2 3แถวแถวละ2ขยับลงมา ทีนี้ก็เลื่อนไปทางขวานะครับ ขยับลงมา ต่อไปก็3คูณ3 3แถวแถวละ3ขยับลงมา ขยับไปทางขวามือนะครับ จะได้แค่3ลูกนะ เพราะว่าถ้าเป็นภาพนี้ขยับขวามือเนี่ยไม่ได้ เพราะถ้าขยับขวามือมันจะกินช่องนี้เข้าไปด้วย มันจะมีพระจันทร์เข้าไปด้วย ต่อไป3คูณ4 3แถวแถวละ4เนี่ยมันจะได้อันนี้อันเดียวนะครับ ไปยุ่งกับแถวด้านบนไม่ได้เลยนะครับ ต่อไปก็4คูณ1 4คูณ2 4คูณ3 4คูณ4อะไรก็ว่าไปนะครับ4คูณ1 4แถวแถวละ1หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ4คูณ1ก็จะมีลูก4คูณ2 4แถวแถวละ2ขยับ ไปทางขวามือ จะได้แค่2ลูก นะ4คูณ3 4แถวแถวละ3ก็จะได้1ลูกนะครับ ทีนี้4คูณ4เนี่ย มันก็จะเต็มช่องเลยใช่ไหมครับเต็มทุกช่อง ซึ่งนั่นมันก็จะทำให้ต้องมีพระจันทร์ด้วยแน่ๆ แปลว่าตอนนี้ครบหมดแล้วครับ ครบหมดแล้วนะครับทีนี้ก็จับมารวมกันนะครับจับมารวมกัน นะ จับมารวมกันทั้งหมดนะ นับเอาเลยแล้วกันเนาะ1 บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก4เป็น12 12บวก4เป็น16 16บวก2เป็น18 18บวก2เป็น20 24 24บวก3เป็น27บวก1เป็น28 29บวกอีก2เป็น31 32โอเคนะ รวมทั้งหมดก็32นะครับ